คุณเรียกรถไปลาดพร้าวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพิ่งเลิกงานเหรอครับ
เฮ้ย รำคาญที่สุดก็พวกคนขับรถชอบชวนคุยนี่แหละ คงจะเป็นเพราะเราหน้าตาดีไง โอ้ my god หล่อหล่อมาก หน้าตาเรานี่ก็ใช้ได้นี่นา ก็งานมันเยอะอะค่ะเลยอยากทำให้มันเสร็จ
ว้าว ผมชอบผู้หญิงแบบคุณมากเลยนะครับ ผู้หญิงที่ทุ่มเททำงาน ขยันขันแข็ง เอางี้ไหม หลังจากนี้พอคุณเลิกงาน ให้ผมมารับทุกวันดีไหมครับ
ถูกแล้วนั่นแหละที่ต้องการอะจู่โจมมาได้อีกเอาอีกเอาอีกเลย ไม่ดีหรอกค่ะ
มันไม่ได้หนักหนาอะไรหรอกนะครับ หรือว่าเอางี้ดี พอผมไปส่งคุณถึงบ้าน คุณเลี้ยงข้าวผม โอเคไหม
ทำไมความสัมพันธ์เราถึงพัฒนามาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ย ทำไมมันไวจังเลยอ่ะ เออ คือ <laughs> อุ๊ย มันไวไปนะ คนอื่นเขายังไม่ทันได้เตรียมตัวเตรียมใจเนี่ย แบบเนี้ย <laughs> พอหรือยังคะ
พออะไรเหรอครับ
โถคุณก็ จะให้ฉันชัดเจนไปถึงไหนคะเนี่ยฉันก็เป็นผู้หญิงนะครั้งแรกมาถึงจุดเนี้ย มันไม่ไหวไปหรอ
โธ่น้อง ไม่ใช่แบบนั้น ผมกำลังคุยโทรศัพท์อยู่เนี่ย โอ้โหน้องรบกวนจนผมไม่ได้ยินเสียงปลายสายแล้วเนี่ยกุ๊กกิ๊กกักกักอะไรอยู่นั่นแหละโอ้ย ฮัลโหลครับ ได้ยินไหมครับ
เออพี่คะ
รู้แล้วนะลาดพร้าวแปดสิบใช่ไหมรอก่อน เดี๋ยวผมส่งลูกค้าคนนี้เสร็จแล้วจะรีบไปรับเลยนะครับพออะไรเหรอครับ
หนูก็คุยโทรศัพท์เหมือนกันค่ะ ฮัลโหลแม่ช่วยทำราดหน้าให้หนูหน่อยหนูจะมาราดหน้าตัวเอง <laughs> แบบเนี้ย <laughs> พอหรือยังคะ เฮ้ย รำคาญที่สุดก็พวกคนขับรถชอบชวนคุยนี่แหละ คงจะเป็นเพราะเราหน้าตาดีไง ใช่ค่ะเพิ่งเลิกงาน
หืม เก่งจังเลยนะครับ ผมชอบผู้หญิงแบบนี้มากเลยครับคุณ ขยัน ทุ่มเทให้กับงานมากเลยอะ
เอ๊ะ แต่เดี๋ยวนะ ทำไมมันคุ้นๆเนี่ย
ผมชอบผู้หญิงแบบคุณมากเลยนะครับ ผู้หญิงที่ทุ่มเททำงาน ขยันขันแข็ง
ไม่มีนี่หว่า
นี่คุณ คุณจะบ้าอะไรของคุณเนี่ยอยู่นี่มันหยิกหูคุณทำไมเนี่ย
<laughs> เออ ฉันขอโทษค่ะ
ขอโทษอะไรของคุณเป็นบ้าอะไรอยู่ดีมาหยิกหูมาดึงหูอะไรของคุณเนี่ยเอาลงไปเลยไปไม่เอาแล้ว ลงไป ลงไปเดี๋ยวนี้
ฮัลโหลแม่มารับหนูหน่อยวันนี้หนูอยากกินน้ำใบบัวบกอ่ะ
ลาดพร้าวนะครับ
ค่ะ
เพิ่งเลิกงานเหรอครับ
ทำไมบทพูดมันเหมือนเดิมเลยอะ ขอเช็คหน่อยเถอะ ปลอดภัยสินะ ค่ะเพิ่งเลิกงานค่ะ
ขยันจังเลยนะครับ
หนูสวยไหมคะ
สวยครับ
หนูเนี่ยทำงานเก่งด้วยนะคะ
จริงเหรอครับ ทำงานอะไรครับ
ทำบัญชีค่ะ
หุย เหมือนผมเลยครับ ผมก็ทำงานบัญชีนะครับ อยู่ที่บริษัท popi จบจากไหนล่ะครับ
เออ
ผมเนี่ยนะ จบมาจากจีนเลยนะ ทำงานอยู่บริษัทกับคนจีนน่ะที่ทำการค้าขายกับจีนนะครับ บัญชีจีนเนี่ยครับ ยุ่งยากวุ่นวายมาก จุกจิกจุกจิกนู่นนี่นั่นตัวเลขต้องเป๊ะ โอ้โห ต้องคิดตรงนั้นแต่ละวันนี่นะ โอ้โห ต้องทำให้เป๊ะไม่งั้นไม่ได้ โอ้โห เจ้านายนี่นะ ขี้ขี้บ่น ผมบอกตรงๆนี้นะ ผมนี่แต่ละวันโอ้โห ผมแทบจะแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะครับ คนจีนนี่คือแบบ เออนู่นโอ้โห ผมบอกตรงนะครับ คุณโชคดีแล้วที่อยู่ตรงนี้ไม่แป๊บ เอ๊ะ ว่าแต่น้องจะไปไหนนะ ลาดพร้าวใช่ไหม
โอ้ยไม่ต้องแล้วพี่จอดนี่แหละหนูไปทำงานต่อแล้วโอ้ย
อะไรวะเนี่ย